สวัสดีค่ะทำน้ำกระชายเพื่อสุขภาพ เสริมภูมิต้านทาน ต้านไวรัสโควิดนะคะ ก็จะมีน้ำผึ้ง หนึ่งแก้วช็อต แก้วช็อต ผงมะนาวค่ะ ผงมะนาว หนึ่งแก้วช็อต เกลือค่ะ สองช้อนชา กระชาย ครึ่งกิโลหรือห้าร้อยกรัมนะคะ มาเริ่มกันเลย น้ำเชื่อม น้ำผึ้ง เกลือสองช้อนชา กระชายที่เราคั้นด้วยเครื่องแยกกาก โดยไม่ผ่านความร้อนนะคะ เราจะได้น้ำ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ก็เปิด เทใส่ไปเลยนะคะ ผสมกันเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เท่านี้เราก็จะได้น้ำกระชายขาว เพื่อสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกันต้านไวรัส ส่งมอบค่ะ สุขภาพดีนะคะ